ป๊าป๊าไม่เคยเห็นเลยเพิ่งมาเห็นเหมือนกัน อืม
ทานตะวัน ทานตะวัน แต่มันมีคนตรงนี้
อะไรนะ
มีคนตรงนี้
อืมไอ้ดอกทานตะวันนี่ถ้าไม่โดนแดดเขาจะหุบใช่ไหม หรือตอนกลางคืนเขาจะหุบ การการมาดูดอกทานตะวันก่อนเร็ว เพียบเลย การเร็ว การขับหรือมามีขับเนี่ย นะครับ ATV นะ
ไม่ อันนี้คือมันบิดได้เลยใช่ไหม
ไปแล้ว
เอาด่าก็มาเขาสิเออ
โอ้ ย ขี่นำไปแล้ว เราตาม
ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เอาเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งทานไร่ทุ่งทานตะวันเขาจีนแลจังหวัดลพบุรีนะครับ อันนี้เรามา เย็นเลย จะหกโมงอยู่แล้ว ไม่มีแดดไม่ค่อยมีแดดนะครับ
ที่นี่ เปิดทำการตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
เขามี ATV ให้ขับเล่นด้วย
แม่โดดไลแอนไลออน
เรียกได้ยินไหมเนี่ย
แอนไลออน
ไปลุย
การันการัน ไปเร็วเร็วเร็ว
ไม่ก็จะขึ้นไปถ่าย
นั่นไงทุ่งทานตะวันอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ดอกอะไรนะ
ดอกทานตะวัน
อ๋อ ดอกทุ่งทานตะวัน
ไปไปไปขึ้นไปก่อน
เดือนธันวา ดอกทานตะวันกำลังบานสวยเลย
สวยไหม
ภูเขาสวยแต่ดอกไม่ค่อย
<laughs>
ดอกสุกหมดแล้ว
เพราะแดดไม่ค่อยมี
มันยังไม่บาน
ไล่ทุ่งทานตะวัน ใช่แสงหมดแล้ว แสงหมดแล้ว <laughs> หาทานตะวันกัน การการดูตรงนี้กัน
อันนี้นี่นี่นี่
การ
เราจะไปหาอายุย
โอเคกำลังนั่งตรงนี้แล้วถ่ายรูป
การดูดูดอกทานตะวันก่อนลูก ป๊าป๊าไม่เคยเห็นเลยเพิ่งมาเห็นเหมือนกัน อืม
ตะวัน ทานตะวัน แต่มันมีคนตรงนี้
อะไรนะ
มีคนตรงนี้
อืม มันมีขนตรงไหนชี้ดิ
นี่
อ๋อ ใบมัน
ที่ต้น ต้นมีขนด้วยเห็นไหม
ทำไมมันมีคนน่ะ
อ๋อที่ เออ ใช่ ที่ต้นมันมีขน สวยไหม
ระวังหัวมันไหลลงไปตรงนี้นะ
อ่ะการันการันยืนตรงนี้เหมือนมีถ่ายรูปให้
แต่ว่า
นี่นั่งตรงนี้นะ
เราเดิน ลุยเข้าทุ่งไร่ทุ่งทานตะวันกัน ว่ามีอะไรบ้างปะ
ระวังเท้าสิลูกยกเท้าเดินดีๆเดี๋ยวมันโดนตออะไรทิ่ม
มามีนำไปเลย
เออมันมีตอ
มันอะไร
มันมีตอไม้
นำนำนำ
มีมุมให้ถ่ายกับทุ่งทานตะวันเพียบเลย
เดินเข้ามาแล้ว ไอ้ดอกทานตะวันนี่ถ้าไม่โดนแดดเขาจะหุบใช่ไหม หรือตอนกลางคืนเขาจะหุบ
เขาไม่ได้หุบแต่ว่าหน้าเขาจะคว่ำอย่างเงี้ย
อ๋อ อย่าง อย่างต้นนู้นแน่เลย
หน้าเขาจะเป็นคว่ำลงแล้วอ่ะ
อย่างต้น ต้นเนี้ย น่าจะคว่ำลง ไม่น่าจะทันแล้ว <laughs> แดดหมดแล้ว
แดดหมดแล้ว วันนี้วันศุกร์นะ
เราเข้าไปข้างในก่อนไหม
เออมีดอกเล็กๆอ่ะหลบอ่ะ
อะไรเย็นเล่นในนอน
ป้าลองเดินเข้าไปข้างในก่อน
ไปไหนไหน
การการมาดูดอกทานตะวันก่อนเร็ว เพียบเลย วิวด้านหลังก็จะเป็นภูเขานะครับ ถ้าถ้ามาตอนแดดนี่น่าจะสวย นี่มาตอนเย็นละจะมืดอยู่แล้ว การไปไหนอ่ะ ตามการไป มาการันเร็ว การขับหรือมามีขับเนี่ย นะครับ ATV นะ
ไม่ อันนี้คือมันบิดได้เลยใช่ไหม
บิดได้เลย
ถ้าบิดบิดอย่างเดียวก็ได้อยู่
อืมไปปลาปลาซ้อนปลาปลาซ้อน ถ่ายคลิป
อย่ากำเบรกครับผมลองแล้วไม่ไปก็ติดเบรก
ไปแล้ว
เอาหน่าเอามาเขาสิ
โอ้ย พี่นำไปแล้ว เราตาม
เออแต่ว่า
อืม
เออ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ถ่ายมา
<laughs> ขับไปแล้ว
ไปโก
ชมไร่ทุ่งทานตะวัน การสนุกไหมลูก
ป่าป่าป่า บ๊ายบายอายุบ๊ายบาย
โอ้ยสั่น
เออเอ้ย โอ้ยหัวหัวหัว
เดี๋ยวตามพี่เข้าไป
มันเหมือนเวลารถไฟรถ
อืมมันมันทางมันขรุขระด้วยแหละ พี่เข้ามาแล้ว เอ้ย การัณย์สนุกไหมหันมาบอกมาดิ เออปลาซ้อนด้วย เอาเลย มา ได้แล้ว มาเลย
นอกจากนี้ที่ทุ่งทานตะวันบานเขาแลจีน ยังมีกิจกรรมอื่นอีกมากมาย อาทิเช่น นั่งรถไฟชมทุ่ง ขี่ม้าชมทุ่ง ป้อนอาหารสัตว์ ยังไงถ้าใครจะมาชมทุ่งทานตะวันช่วงปลายปีนี้ แนะนำให้มาตอนพระอาทิตย์ขึ้น และใครจะมาตอนพระอาทิตย์ตก พวกเราไง